อย่านะอย่านะอู้หู
Monster kill.
โบกมือสิครับรอเฮียอะไร
<laughs>
กราบสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดูทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในการรีวิวนะครับเกมสล็อตของโจ๊กคุงเหมือนเดิมนะวันนี้ก็อยู่กับโจ๊กคุงคนเดิม
Oh my god! Wow!
ไม่ใช่ใครที่ไหนอะไม่ได้เปลี่ยนใครมาแทนนะครับเออนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมารีวิวเกมไหนอะไรยังไงนะครับนะอ่ะเนี่ยเปิดมาก็เหมือนเดิมครับนะอยู่ในหน้าเว็บที่โจ๊กเล่นอยู่เนี่ยยังเป็น user เดิมอยู่นะครับแล้วก็เงินก็ยังเป็นยอดเงินเดิมนะครับนะที่บวกสล็อตเกมเมื่อวานมานะครับนะก็ได้มาจากทุนเรา แปดหมื่น นิดๆนะครับนะก็บวกมานะครับอีก สองหมื่น นิดๆนะครับก็เป็นหมื่นอ่าแสนหน่อยๆนะครับนะอ่ะครับผมก็มากดที่เดิมพันกีฬาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เข้าไปที่เกมสล็อตนะครับ คลิกเข้ามาที่ทางด้านของ พี ซี Soft นะเป็น พี จี Soft นะขออภัยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านเกมของนี่ครับ Caishen Win นะครับนะอันนี้ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมเยอะเหมือนกันนะครับนะเห็นหลายๆคนก็นะครับเอามารีวิวแล้วก็มาเล่นนะครับนะจุดเด่นของเกมนี้ก็นะครับเป็นการซื้อ future เหมือนเดิมนะครับ scatter ก็เหมือนเดิมนะครับนะคล้ายๆกับเกมอ่า เนโกะแล้วก็ Secret of Cleopatra นะครับแต่ว่าเปลี่ยนธีมนะครับมาในธีมของจีนๆบ้างนะครับนะอ่ะเดี๋ยววันนี้โจ๊กจะ bet หนักนะครับนะ bet ไปที่สี่สิบเหมือนเดิมครับนะแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองซื้อ future ในหนึ่งบาทก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าข้างในมันแปลกยังไงนะครับนะมันน่าสนใจแบบไหนนะครับนะหนึ่งบาทก็เริ่มซื้อที่สี่เอ่อนี่ครับห้าสิบบาทนะครับ scatter เข้าสี่ตัวเหมือนเดิมครับนะเนี่ยสี่ตัวก็จะเป็น free spin แต่ว่าอันนี้นะครับเขาจะเริ่มที่การหมุนฟรีแปดนะครับแล้วก็ตัวคูณแปดนะครับนะจังหวะที่มันแตกมันจะไม่ได้เพิ่มนะครับนะอ่ะนะครับนี่ครับน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับนะเราสามารถเลื่อนเลขพนันเพิ่มได้นะครับนะสำหรับการหมุนฟรีนะครับนะถ้าเป็นสีเขียวก็จะได้เพิ่มเป็นสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองโจ๊กลองหมุนเล่นๆกันแล้วกันนะครับลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าครับดวงดีไหมครับอ่ะนี่ครับนี่ครับถ้าลงเขียวก็นี่ครับได้เพิ่มนะครับเนี่ยดูเหมือนง่ายนะครับนะแต่บางทีก็ว้าวก็มีนะครับหลายรอบนะครับอย่างเกือบไปครับ สิบสองเลยครับนะอ่ะไปต่อครับนะครับวิธีทางคนโลกครับอย่าไปยอมโอ้โหสิบสี่เลยครับมานะครับเอาอีกไหมเอาอีกไหมนะครับเดี๋ยวตัวคูณก่อนดีกว่านะครับนะขอเริ่มที่ตัวคูณก่อนแล้วกันนะครับนะหมุนตัวคูณหน่อยครับมีแปด สิบ สอง สี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบนี่ครับถ้าได้ยี่สิบนี่รวยเลยครับนะนะครับ เล่นพนันต่อครับไป นะฮะจังหวะนี่หมุนมาเกือบเลยครับแหมเปลี่ยนเป็นตัวคูณสิบสองเลยครับน่าสนใจครับ ตัวคูณสิบสองพอหรือเปล่าเลยครับนะอ่ะนี่ครับ อีกนิดนึงก็แล้วกันครับนะ เออโลภมากลาภหายหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆนี่ครับหมุนเข้าสิบสี่ครับโอ้โหเริ่มสิบสี่ free spin สิบสี่ครั้งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของอ่า ตัวคูณสิบสี่นะครับนะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็กลางๆเนี่ยไม่ได้มากอะไรนะครับนะสิบสี่นะครับนะอันนี้ลงทุนไปซื้อ future ไปห้าสิบบาทนะเดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับนะเปิดแรกคูณสิบสี่มาแล้วครับมา นี่ครับได้มาหน่อยนึงครับสองบาทเองครับโอ้โหเปิดที่สองมาครับ นี่ครับแม่นี่ครับปูแตกเลยครับมา นี่ครับจังว่านี่ขอ A ได้เปล่าไม่ได้ครับ โอ้สามยี่สิบแปดบาทนะครับนะเออคืนมาครึ่งหนึ่งของของทุนแล้วนะครับนะ เดี๋ยวดูกันครับว่าจากกำไรเท่าไหร่ครับเจเข้าห้าแถวเลยครับ ยังไงครับจังหวะนี้ หมุนมา ก็ลุ้นให้แตกเพิ่มเลยครับนะสิบสี่นะครับคูณสิบสี่นะฮะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะกำไรหรือเปล่าว่าอันนี้เปิดแรกนะครับนะกด test test ดูก่อนนะครับนะยังไม่เอาจริงนะครับ นะฮะ สวยจริงครับมา โอ้โหเนี่ยครับอ่ะอีกหนึ่งครับสี่สิบห้าบาทเลยครับ นะใครจะได้ดึงคืนเลยครับ โอ้โหเปิดนี้น่าจะได้เยอะครับ ได้ขึ้นมาสิบบาทนะอ่ะกำไรแล้วนะครับ กำไรมานิดนึงครับ เอออ่ะนี่ครับกำไรต่อครับเอลงมาเอสวยโอ้โหแตกวายเพิ่มครับ ขออะไรก็ได้ครับ นี่เลยครับโอ้ มาด้วยความมั่นใจเลยแหมเปิดนี้ครับรับรางวัลก้อนโตไปครับโอ้โหแตกมาสองร้อยสามสิบสามบาทครับซื้อห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ นี่ครับได้มาสองร้อยแล้วนะครับอืมเนี่ยน่าสนใจนะเกมนี้มันสนุกตรงนี้มันตื่นเต้นมันเร้าใจตรงนี้ครับตรงที่เราสามารถเนี่ยครับเล่นพนันเพิ่มเพื่อเอาตัวคูณแล้วก็ spin ฟรีเพิ่มได้นะครับนะ อืมนะฮะน่าสนใจครับน่าสนใจครับเกมนี้ครับนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับนะกำลังเนี่ยครับกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะลองเล่นเกมไหนอะไรยังไงดีนะครับก็ลองมาดูคลิป นะครับการรีวิวของโจ๊กมาประกอบการตัดสินใจกันแล้วกันนะครับ นะฮะเออหมุนมาตรงนี้ครับนะบวกมาอีกเจ็ดสิบบาทนะครับนะสิริรวมครับ นะครับเงินรางวัลรวมครับสามร้อยเจ็ดสิบนะครับนะลงทุนไปห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนะเออนี่เปิดแรกนะครับจิ้มจิ้มไปเฉยครับอ่ะนี่ครับเดี๋ยวจัดเต็มเลยดีกว่านะครับกดไปที่ bet สี่สิบนะครับนะแล้วก็ซื้อ future นะครับนะ สองพัน บาทนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้มากไม่ได้มาอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็นะฮะพอลุ้นอยู่เหมือนกันครับตัวที่สี่มาแล้วครับตัวที่ห้าจะมาไหม ตัวที่ห้าไหลมาอย่างไม่ได้ครับช่องสุดท้ายว่าอย่างไรครับ ครับโอ้เดิมครับ คูณแปดนะครับนะอ่ะเนี่ยเล่นพนันหน่อยแล้วกันนะจะเสีย สองพัน หรือเปล่าครับเนี่ยจังหวะนี้หมุนติ้วติ้วมาแล้วไอสัตว์หลอกดาวอีกแล้วครับ เนี่ยถ้าเข้าดำนี่คือเสียเลยนะครับนะ ไม่ได้ต่อนะครับต้องซื้อ future ใหม่นะครับนะ นะครับอืมนี่ครับเดี๋ยวดูครับว่าลงทุนเพิ่มไปแบบนี้จะได้ไหมครับ นะฮะ เนี่ยครับอ่ะเนี่ยเล่นพนันกันต่อเลยครับไป เนี่ย พอมันเป็นโอ้โห พอมันซื้อสปินแรงมันก็อย่างนี้เลยครับ เออ เร็วๆหน่อยครับนะรีบครับ <laughs> ใจร้อนเลยครับนะหัวเริ่มอุ่นๆเลยครับโอ้ ยังไงล่ะมึงยังค้างให้กูอีกนานไหมเนี่ยโอ้อ่ะมาแล้วครับ นี่ครับ หมุนฟรีแปดครับนะรออะไรครับหมุนเพิ่มเลยครับ อ่ะโอเคตอนนี้เข้าอยู่เลยครับนะต่อเลยครับสิบไม่พอครับขอเพิ่มได้หรือเปล่าอินูโอ้โหเฉียดไปครับ ตัวคูณหมุนฟรีสิบสองครับไม่เอาครับจะเอาสิบสี่แล้วสิบสี่มาครับ ไม่พอครับโลภเหลือเกินครับเอาสิบหกหน่อยครับติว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 สิบหกครับ พอก่อนเลยครับนะสปินสิบหกเยอะอีกเหมือนกันนะครับนะอ่ะนี่ครับเดี๋ยวขอตัวคูณหน่อยครับลุ้นนะครับว่าตัวคูณจะผ่านไม่ผ่านครับตัวคูณ ขึ้นมาสิบเลยครับ ต่อมาที่สิบสองเลยดีกว่าครับมาได้ไหมครับถ้าสิบสองได้นี่หยุดเลยครับสิบสองเข้าไม่เข้าอย่าหมุนนานนะครับ ใจไม่ดีครับโอ้โหหมุนเข้าไปเฮียมึงจะหมุนอะไรกันนักกันหนาครับเฮ้ยพอแล้วไอ้ฮาโอ้อาขออภัยครับน่าจะเป็นที่สัญญาณเน็ตหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้หมุนมาเป็นคูณสิบสองครับอุ้ยเริ่มเลยครับรอเฮียอะไรครับนี่ครับเมื่อกี้กดว่าวไปสองทีครับสี่พันครับ นะ เออมายังไงครับเปิดแรกมายังไม่ได้ครับเปิดสองมาแตกเบาๆครับ ไม่ต่อให้ด้วยครับ เออ เอาเราเงียบไปเลยครับหมุนฟรีสปินครับโอ้มาแล้วครับเจครับช่องแรก เอสวยตรงนี้ขอ Q ได้หรือเปล่าอุ้ยสิบ เค มา เจ คิว เจ คิว เจ มาต่อว่ะยังไงจังหวะนี้ Q สวยขอสิบช่องแรกมาแตกเลยครับคาที่เลยครับแตกคาบ่อเลยครับจังหวะนี้สามจึกครับ โอ้บวกมาเก้าร้อยรวมของเดิมเมื่อกี้เป็น หนึ่งพัน เลยครับ นะนะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้ได้ทุนคืนแล้วเปิดมาสวยๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่ารอบเมื่อกี้ลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับโอ้ย เนี่ยบวกเบาๆมาสามร้อยเลยครับนะอีกนิดนึงครับ อืมนะครับ แล้วแหมเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยนะลงมาช่องใหญ่ๆแบบนี้ครับนะ มันต่อยากไปหน่อยครับ เออคูณสิบสองเองนะครับ ได้ทุนคืนไหมเนี่ยมานะครับสิบไม่หล่นครับ โอ้โหมานี่ครับแตกมาจังหวะนี้สวย เคเคมาเอาได้วายด้วยครับ ขออะไรก็ได้ นั่นอะไรครับ โอ้โหไหลไปครับไหลไปครับพี่น้องอ่างเปามานี่ครับรับซับไปเลยครับ อืมนี่ครับเข้าเน้นเน้นแน่ๆครับเจมาไหม เจไม่มาแต่เคมาครับโอ้มีหนมเติมหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหต่อมาด้วยคิวครับโอ้โห scatter จะหล่นเพิ่มไหมครับเนี่ยถ้าหล่นเพิ่มนี่ได้อีกแปดเลยครับ และอุ้ย scatter เข้าครับโอ้โห นอกจากจะแตกแจ็คพอตแบบนี้แล้วก็ยัง scatter เพิ่มด้วยครับ แล้วได้หมุนฟรีอีกแปดครั้งครับโอ้ รอบนี้บวกมา เจ็ดพัน เลยครับ สวยจริงๆครับ เอออะไรมันจะเฮงอะไรมันจะเฟี้ยวขนาดนี้เลยครับนะเล่นกับเว็บนี้นี่ไม่เคยมีคำว่าผิดหวังเลยครับบอกเลยครับเนี่ยครับ บวกมาเบาๆสามร้อยพอครับนะอีกเก้า scatter เดี๋ยวขอไปครับนะอีกเก้า spin ครับ เออหวังว่าจะถึงหมื่นเนี่ยครับ มาได้ลูกโหล ลูกพ่อไม่มาเลยทิศแม่ เค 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 ครับสวยจังหวะนี้เจเข้าไหมไม่เข้าครับ เออรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วครับนะรอบนี้บวกมาเก้าร้อยครับกับเจ็ด spin ที่เหลือครับนะตอนนี้ยอดเงินไปที่ เก้าพัน เลยครับ ได้ทุนพร้อมกำไรจากที่ลงไปเมื่อกี้แล้วนะครับนะ เออเนี่ยหมุนว่าวไปสองรอบเนี่ยเมื่อกี้เสียไป สี่พัน นะครับนะอ่ะไม่เป็นไรครับนะก็ถือว่าได้คืนมาหน่อยนึงครับ วันนี้ยังไงเลยครับ ไม่ให้จริงเหรอไอทิศโอ้เออเจมาเนี่ยครับเคมาไหมโอ้สวย จังหวะนี่ โอ้ยเคคิวขอไป <laughs> คิวต่อครับเจช่องแรกไอทิศไม่มาครับ บวกไปพันหนึ่งครับแม่ ไหลไปไหลมาครับนะจังหวะนี้ครับกำไรแล้วเลยครับนะปิ้นสุดท้ายว่ายังไงครับอุ้ยยังแถมให้อยู่ครับ เอ้ยจบแค่นั้นเลยครับนะสิริรวมครับนะรอบนี้ครับดวงดีจริงๆครับบวกมาอีกหมื่นหนึ่งครับลงทุนไปสองพันนะครับนะบวกมาหมื่นหนึ่งเลยครับนะนี่ครับไม่ต้องอะไรเยอะครับนะบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับ นะอันนี้ก็แนะนำนะครับนะสำหรับคนที่เนี่ยมีทุนเยอะทุนหนานะครับนะก็ลองมาดูนะครับอ่ะเดี๋ยวโจก็จะไปต่อแล้วกันนะครับนะเนี่ยครับไม่จบแค่นี้ครับขอเพิ่มครับ เออใจเย็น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 ไอ้บ่าวใจเย็นโอ้จังหวะนี้หมุนมาไม่เข้าครับ เออ กดไปเลยครับรีบครับนะ นะฮะ นี่ครับอ่ะนะครับไปเล่นพนันที่ตัวคูณเหมือนเดิมครับไอตัวสปินเหมือนเดิมครับ หมุนมา ดวงไม่ดีครับเสียไป สองพัน แล้วครับนะ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ อืมรู้อยู่แล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลย นะนะครับ ขอหมุนฟรีเพิ่มหน่อยได้เปล่าน้องจ๋าสวยจังหวะนี้ครับต่อกันเลยครับสิบไม่พอครับ คนมันโลภจะให้ทำยัง ใจร้ายเหลือเกินครับ นะครับไปต่อครับไม่ยอมแค่นี้ครับ เออนะครับ อะไรมันจะหยุดยั้งคนโลภอย่างโจกได้ครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับล้อเล่นนะครับนะ นะครับก็รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับนะก็ลองพิจารณาดูนะครับนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับนะขึ้นอยู่กับ การศึกษาและหาข้อมูลนะครับ จังหวะนี้สิบสองเลยครับนะไม่พอครับ ต้องสิบสี่แล้วหมุนมาหยุดก่อนโอ้โหเสียวาบเลยครับโอ้อะเนี่ยขอเปลี่ยนตัวคูณเพิ่มมาแล้วกันครับจังหวะนี้มาเนี่ยครับหมุนติ้วๆมาแบบนี้อย่าเลยไป อุตส่าห์ได้สิบสี่แล้วนะแต่ว่าตัวคูณไม่ได้นะครับ เออเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้นะครับ เสียดายครับเสียดายเมื่อกี้นะเสียดายไปนิดนึงครับ นี่ครับ อืมนี่ครับ นี่ฮะไปหมุนติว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  นะอ่ะนะครับไม่ยอมนะครับนะไปกันต่อครับไม่ยอมครับ scatter เข้าเพิ่มไหมเข้าเพิ่มช่างแม่งนะครับนะรีบเกินนะ <laughs> รีบกดเลยครับเออไม่แนะนำนะครับนะให้รีบกดแบบนี้นะอันนี้โจก็นะครับรีวิวให้ดูนะครับนะเป็นตัวอย่างนะครับนะว่า เนี่ยมันเล่นเราแล้วครับนะไอเกมนี้มันเล่นเราแล้วครับโอ้โหเนี่ย นี่แน่กดเลยครับ เออ นี่ครับอ่ะหมุนฟรีมานะครับกดที่หมุนฟรีต่อครับมาจังหวะนี้เข้าที่สิบเลยครับมาต่อเลยครับ นี่ครับการพนันมีความเสี่ยงครับผู้การเสี่ยงก็ต้องลงก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเลยครับสิบสองไม่พอครับไปกันต่อดีกว่าครับ แล้วก็ไปสิบสี่ครับ พอหรือเปล่าครับน่าจะพอก่อนเลยครับนะขออนุญาตไปเปลี่ยนที่ตัวคูณหน่อยครับ ขอสักคูณสิบได้เปล่าครับพี่ใจดีจังเลยครับ ไม่เลิกไม่หยุดครับคนโลภครับต้องคูณสิบสองครับแล้วจังหวะนี้เข้าคูณสิบสองครับแหมโอ้เนี่ยครับ อืมอ่ะนี่ครับเริ่มเลยดีกว่าครับนี่ลงทุนไปเยอะเลยครับนะโดนไปหลายเปิดครับสิบสี่ spin กับคูณสิบสองครับไป นี่ครับ เปิดแรกมาสวยด้วยครับ Q Q Q เออมาแล้ว K ช่องสาม K ช่องสามขามช่อง K แหม เอาเปิดเดียวครับได้มาพันสี่เลยครับโอ้นี่ครับแต่ว่ายังห่างไกลกับคำว่าทุนเรานะครับ เนี่ยอ่ะ ครับเหลืออีกสิบ spin เลยครับยังไงจังหวะนี้ไม่ได้ครับ หมุนมาแล้วก็อ่ะนี่ครับ ยังไงจังหวะนี้ไม่ต่อครับ มาสองพันแล้วครับได้ทุนคืนแล้วนะ นี่ครับ เปิดนี้จ่าๆเลยครับโอ้โหนี่ครับ ยังไงต่อเปล่าไอทิศมาได้เจขอเคตรงสามได้ไหมไม่ให้ครับ โอ้โหใจดำจังเลยเกินซาเลอเกินเนี่ยครับ นี่ครับ เจมาสวยครับขอคิงช่องสองคิงคิงคิงเออนี่ครับแล้วเข้าวายด้วยครับ สวยสวยสวยงดงามสวยสวยงดงามมาเลยครับพี่โอ้วันนี้ใครจะหยุดเขาอยู่เลยครับเออต่อกันเลยครับไปรอขี้อะไรครับ แล้วก็หยุดแค่นั้นไงนะบวกมาอีกนิดนึงครับบวกมาอีก สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ โอ้เมื่อกี้ลงทุนไป หกพัน เย็ดแหม่หมูดอเออเนี่ยครับมาเนี่ยครับมายังให้อยู่ครับจังหวะนี้ยังใจดีอยู่แล้วแหมจะเอาฉาบให้กูหน่อยก็ไม่ได้จะมาตีหัวซะหน่อยครับแหมเออต่ออีกทีครับมาลุยกันครับยาวๆครับสามสปินครับ แต่ว่า ส่วนตัวโจ๊กเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยพอเหลือแบบน้อยๆแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะครับน่าจะจบแค่ หกพัน หรือเปล่าครับ เออนี่ครับอ่ะนะครับผมก็จบมาที่ หกพัน เลยครับนะอืมก็ถือว่าได้ทุนคืนแหละนะเมื่อกี้ที่เปิดโง่ไว้สามอันนะครับนะขาดทุนไป หนึ่งพัน บาทนะครับนะยังไม่ถือว่ากำไรเท่าไหร่นะครับนะ ก็นะครับ ไปกันต่อแล้วกันครับจังหวะนี้ครับ อืม scatter มาเพิ่มหรือเปล่าลูก ไม่เพิ่มหรือเปล่าไม่เพิ่มนะครับน่าจะได้แค่สี่เลยครับมาแบบนี้ครับน่าเลยครับกูกะแล้ว มานะครับหนทางแห่งความโลภครับไปเล่นมานานต่อครับขอตัวหมุนฟรีเพิ่มครับมาให้ไม่ให้เออครับเล่นอย่างนี้ก็น่ารักหน่อยครับ สิบไม่พอครับขอเพิ่มได้เปล่าไปสิบสองแล้วครับ ขอสิบสี่ได้ไหมครับไอทิศอ่านะครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาแม่และไก่ให้ด้วยครับแม่หมุนสิบสี่ครับโอ้เนี่ยครับอ่ะเนี่ยครับเอาไปสิบสี่ spin แล้วกันนะแต่ว่าตัวคูณนี่คูณแปดไม่น่าจะรอดนะครับนะก็ขอเพิ่มสักคูณสิบ สิบสองแล้วกันครับ จะได้ไม่ได้แล้วจังหวะนี้หมุนค้างอีกแล้วครับใจคอไม่ค่อยดีอีกแล้วครับโอ้โหเออเนี่ยครับมึงจะหมุนให้กูนานเลยอย่าหมุนนานนะครับใจคอไม่ค่อยดีครับโอ้เนี่ยครับ โอ้ยเตียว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 เลยเตียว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 เลยเตียวเลยฮัลโหล ฮัลโหล motherfucker ฮัลโหล ยังหมุนอยู่ยังไม่หยุดยังไม่จบครับแม่งแล้วจังหวะนี้มาครับคูณสิบครับไปต่อครับไม่เอาสิบครับจะเอาสิบสองครับคุณโลภครับแล้วจังหวะนี้อย่าเพิ่งดู ได้สิบสองครับแม่เออเอาไปแค่นี้หรือพอดีครับนะแต่ก็เมื่อกี้เราก็ ขาดทุนไปหน่อยหนึ่งเนาะเออแต่ว่าถ้าเปิดนี้ได้สัก สี่ห้าพันก็น่าจะกำไรนะครับนะอ่ะนะครับอ่ะนะครับวิธีทางคนโลภหยุดแค่นี้แล้วกันนะขอสิบสี่ spin กับตัวคูณสิบสองนะครับ มาดูกันครับ เปิดแรกครับแฮวแดกไปแล้วครับเปิดที่สองยังเงียบอยู่เปิดที่สามว่ายังไงครับแม่งเอ้ยมึงแกล้งดาวป่ะเนี่ยโอ้โห คุณลอกดาวอีกแล้วครับเอาแล้วเคเข้าครับสวยมา เนี่ยครับต่อด้วย เอช่องแรก ไม่มาช่องแรกละไอ้หำ นี่ครับบวกมาเบาๆครับอ้าวนี่ครับเคเข้ามาเยอะเลยครับจังหวะนี้ต่อด้วยเจครับแล้วยังไง คิวสวยเคมาไม่มาครับ บวกมาพันหนึ่งแล้วนะนะครับ โอเคครับลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อทุกคน วันนี้หมุนติ้วๆมาแล้วไม่ไม่เข้าครับนิดเดียวครับ ยังไงแล้วเจสวยนะครับขอคิวช่องสามได้ไหมจ๊ะไม่ให้เฉยเลยครับ เออแม่ ใจร้ายว่ะเปิดนี้ครับน่าจะขาดทุนไหมครับเนี่ยเปิดนี้ครับ นี่ครับ เออนี่ครับเจอกันแบบนี้แล้วแม่เจสวยครับมาขอช่องแรกขอคิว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 เออต่อกันเลยสิบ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 หยอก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 ไม่ได้นะครับนะนี่ครับพันเก้าเองครับ แล้วก็สรุปแม่ขาดทุนเฉยเลยครับเปิดนี้นะครับนะอ่ะนะครับผมแม่ เสียใจครับเสียใจแล้วก็เสียดายด้วยครับนะ นะครับ นะฮะเออนะครับไม่ยอมครับไปต่อครับนะไม่จบแค่นี้ครับมึงกับกูยังสู้กันอีกยาวครับไอ้ทิศมาเถอะเออเนี่ยเรื่องอะไรจะยอมครับแม่ นะครับ นะเออ ไป ยังไงแล้วจังหวะนี้มาเปิดให้สวยเลยครับนะสปินฟรีขึ้นมาสิบเลยครับมาไปกันต่อครับ เรียวตัวเรียวตัวเรียวตัวเรียวสิบสองแล้วไปเลยสิบสี่สิบสี่ไม่หยุดนะ เฉียวเลยครับโอ้ไม่ใช่เฉียวกับเสียวครับนะหมุนมาขอสิบหกไม่ เต็มปากเต็มคำเลยเช็ดสิบหกครั้งเออเนี่ยขอเล่นเป็นตัวคูณเพิ่มดีกว่าครับมาตัวคูณมาหน่อยนะลูกนะอย่าทำให้พ่อผิดหวังแล้วจังหวะนี้หูยกูนึกว่าหยุดแล้วไอเวนนี่สิบไม่พอครับจะเอาสิบสองครับวิธีทางคนลบหยุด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 เออ เรียบแม่สิบสองไม่เอาครับเมื่อกี้ขาดทุนนะขอสิบสี่ได้ไหมแล้วน้อง ลาวสิบสี่ครับแม่สิบหกครั้งกับสิบสี่ครับนะไปดิครับหล่อเฮียอะไรครับพอแล้วครับใจสั่นไปหมดแล้วครับเนี่ยแม่นะครับเออนะครับมาตัวคูณสิบสี่ครับวันนี้ scatter ไหมเขาเพิ่มไหมใจดีขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงปาโถ นึกว่าใจดีขนาดนั้นครับเนี่ยอ้าวยังไม่ได้เลยครับนะสองสามเปิดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเออมาก่อนดิเจมาเจม ไอ้ซาด เจมาตอนนี้ครับแม่โอ้โหใจร้ายจังเลยครับนะครับ มา เออไม่ให้ต่อด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็เงียบไปเลยครับแม่ ยังไงเออ ยังไงมาต่อเออยังไงมาต่อไม่เอาไม่ให้ต่อเฉยเลยครับ แล้วก็เงียบไปเลยครับ มา โอ้โหสวยครับจังหวะนี้คิวไหมเอออย่างนั้นดิครับไอ้ทิศสิบแม่ไม่ต้องสิบก็ได้เจก็ได้สิบสิบกลาง ผมมาแค่พันเดียวครับนะ ทำอย่างนี้กับโจ๊กได้ยังไงครับเออเนี่ยครับเดี๋ยวจะไปโวยเลยครับนะ เดี๋ยวจะไปโวยค่ายพีจีแล้วทำอย่างนี้กับโจ๊กได้ยังไงครับแม่อุตส่าห์หมุนสปินเข้าตัวคูณเข้าเนี่ยไม่ให้ครับแม่ โอ้โหใจร้ายจังเลยครับ อ่ะอีกนิดนึงครับ ขาดทุนไหมเนี่ยเออยังไม่ขาดทุนว่ะ เออ ถ้าหล่นตัวคิวนี่สวยเลยนะ แต่ยังไม่ได้เลยครับนะโอเคครับนะกลายเป็นว่าก็เท่าทุนนะครับเปิดนี้นะครับนะไม่ได้มีเพิ่มอะไรแต่อย่างใดครับ นะเออทำไมมันใจร้ายใจดำจังเลยครับ โอ้ซื้อกดทีละ สองพัน สองพัน นี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ นี่ครับมันก็ลุ้นเหมือนกันเลยครับ สองพัน นี้เงินเรานะเออนี่ครับ scatter เข้าเพิ่มไหม สามแล้วมาไม่มาครับมาอีกตีหนึ่งขอหน่อยได้เปล่าขอมากดซีได้ไหม กดเลยได้ไหมเย็นแมมโอ้ scatter หมุนติวติวสักห้าตัวได้ไหมครับสักห้าตัวได้ไหมครับน้องบ่าว รันปลื้อเย็นแม่มดดอจังหวะนี้ครับโอ้โหอะไรมานานไปเลยครับ นี่ครับ เออ เนี่ยเราต้องเน้นตัวคูณแล้วแหละลักษณะนี้ครับน่าจะไม่ต้องเน้นตัวหมุน spin แล้วหยุดนะโอ้โหเสียวาบเลยเกรงขายหมดเลยเมื่อกี้นี่จิกตีเลยครับแล้วหมุนมาเลยเลยเลย เสียไปเลยครับ โอ้ ไอเลยไอเวนเอ้ย นี่ครับเออนี่มันอะไรกันเลยครับเนี่ย เสียดายครับนะอ่ะนี่ครับไม่เป็นไรครับขออีกทีครับถ้าทีนี้ไม่มาก็นี่ครับ เดี๋ยวต้อง ไม่ยอมครับปั่นไม่เลยครับยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับนะเอานี่ครับไปกันต่อครับ สปินแปดจะไปพอขี้เกลืออะไรแล้วไอ้สัตว์โอ้โห คุณหลอกดาวอีกแล้วเย็ดแม่มดดอไอ้สัตว์มาเลยมามาเลยกูไม่ยอมมึงหลอกมามาไอ้เหี้ยมาเลยกูแถกูตาด้านะมาเลยมาลุยมา scatter อีกตัวไหมอีกตัวไหมอีกตัวไหม โมโหแม่งเลยไม่กดแม่งเลยไอ้สัตว์เออ <laughs> โอ้โหนี่ เงินหายไปเลยนะ หกพัน นะครับนะเดี๋ยวดูครับว่าจะเอาทุนคืนได้ไหมนะครับ หกพัน นะครับ หมุนติ้วๆมาสิบไม่พอแล้วครับระดับโจ๊กครับไม่ใช่ระดับโจ๊กหรอกครับแม่งไม่พอครับคูณสิบนี่ครับหวังทางไกลก็ต้องนะครับเน้น spin ไปก่อนเลยครับ แล้วเออนี่ครับสิบสี่เมื่อกี้เราอยู่ที่สิบสี่นะครับไม่พอครับนะสิบหกแม่มเลยครับถ้ามึงจะสวยขนาดนี้นะโอ้โหไอสัตว์มาเดมาโอ้โหจะมาจะมวยจะขวยจะเหล็กก็มาเลยครับมาสิบหกไม่เอาครับจะเอาสิบแปดครับแล้วจังหวะนี้ไม่ได้แล้วสิบแปดมาแล้วครับโอ้ยยี่สิบดีกว่าครับคนมันโลภไปทำยังไงได้ครับอย่านะไอทิศเออสิบแปดแล้วครับแม่งไอ้ตัวคูณกูเล่นยังไงดีเนี่ยกูละเสียวเลยละทึกไปหมดเลยครับโอ้แต่ว่ายี่สิบสปินกับคูณแปดมันน้อยนะมันน้อยไปนะนะไม่ไหวครับนี่ครับก็มันจะเจ๊งคราวนี้ก็มาเลยครับแล้วจังหวะนี่โอ้โห เฮียนิ้วเก่งไหมนิ้วจิกตีนพื้นแทบแตกแล้วพี่น้องโอ้โหนี่ครับมาสิบไม่เอาจะเอาสิบสองครับมาแล้วจังหวะนี้หมุนก็มาเรียบร้อยครับได้สิบสองแล้วต่อกันเลยครับสิบสองไม่เอาจะเอาสิบสี่ครับนะทองไปครับสอง สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดโอ้โหสิบสี่ไปแล้วครับมาต่อกันเลยครับสิบสี่ไม่เอาจะเอาสิบหกครับเย็ดแม่มาเย็ดแม่มดดอว่าพรื้เพนี่แล้วก็ไปสิบหกแล้วนี่พี่น้องน้องบ้ามาแล้วสิบหกแล้วโอ้เอานี่ครับสิบแปดมาไหมสิบแปดมาไหมอย่าหยุดต้อง เก่งไม่หมดเลยครับจิกตีนไปแล้วครับสิบแปดไม่ได้ครับต้องไปยี่สิบครับระดับโจครับแค่นี้ไม่เอาครับอย่านะอย่านะอู้หู
Monster kill.
บอกมือสิครับรอเฮียอะไร นะครับ free spin ยี่สิบครั้งกับตัวคูณยี่สิบครับเดี๋ยวดูครับว่ารอบนี้จะบวกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ดวงนะอันนี้ก็นะครับไม่แนะนำนะครับนะอย่าเล่นอย่าเสี่ยงนะครับนะทุนน้อยก็นะครับค่อยๆเปิดค่อยๆปั่นกันไปก็แล้วกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับแหมเข้ารัวๆช่องแรกอุ้ยสวยครับมานะครับขอสิบขอสิบขอสิบเคก็ได้ มาสวยวายขึ้นมาต่อเลยจังหวะนี้ว่าจะได้แล้วโอ้โหเป็นแผงเลยครับสิบมาแล้วโอ้ขอคิวช่องแรกได้ไหมมาเต็มเต็มเลยครับแม่โอ้บวกมาสามหมื่นห้าเลยยังแม่มดดอเป็นยังไงเลยครับ หนทางยาวไกลครับนะเออสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับสามหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบครับโอ้จริงๆกูจะเลิกเล่นได้เลยไหมเนี่ยโอ้โหแต่ว่าเอานะครับนะสปินยังเหลืออยู่ครับทั้งทุนทั้งกำไรครับไหลมาเทมาเหมือนเดิมครับนะมันลุ้นกันต่อครับว่าจะบวกขึ้นเท่าไหร่ครับนะตอนนี้มันสามหมื่นห้าเลยครับนะโอ้โหตื่นเต้นจริงเลยตื่นเต้นไม่ได้ตื่นเต้นตรงไอ้ตรงปั่นลงมานะครับไอ้ตรงตัวคูณเนี่ยตรงตัว free spin นี่เลยครับมาเนี่ยครับไหลมาหนึ่งอันจังหวะนี้ไม่ต่อให้โจ๊กเลยครับอีเวนเออเหลืออีกเก้าครับมา เนี่ยครับแล้วก็เงียบไปเลยครับนี่มึงจะใจร้ายกับดาวได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหแล้วต่อมา ก็เกินไปอ่ะเออนะครับมาแตกมาหน่อยเด้ออีนะครับมาขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กำลังจะบอกเลยขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สิบครับไอ้เหี้ยเนี่ยอ่ะเจ๋เข้าครับนะสวยด้วยจังหวะนี้ครับหมุนมาอะไร ไอ้ยำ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 มาดอโอ้ไม่ต่อเลยครับอ่ะนี่ครับสิบมา คิวช่อง แรกไม่ได้ครับ นะอ่ะก็บวกมาเบาๆพันสี่นะครับนะรางวัลเมกะนะครับพันสี่สี่สิบนะครับนะครับสี่สิบเป็นที่เหลือครับนะแล้วรอดูแล้วกันครับ สวยด้วยเปิดนี้ครับ เนี่ยครับจังหวะนี้มางามๆเคช่อง มึงก็รีบเด้งให้กูจังเลยครับโอ้อ่ะบวกมาอีกพันหกเลยครับนะอ่ะยอดรวมสี่หมื่นแล้วนะครับนะกับอีกสองสปินที่เหลือครับ มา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 ขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะขออีกนิดนึงโอ้โห น่ารักจังเลยให้เขาด้วยครับโอ้โห ไหลมาอีกทีนึงอ้าวโอ้โห เอ๊ะน่ารักจังเลยตัวเองเนี่ยมาบวกเบาๆอีกพันหกครับเออนะอ่ะนะครับสปินสุดท้ายครับนะ อืมอ่ะโอเคครับผมสิริรวมครับใครจะไปคิดไปฝันครับว่าเนี่ยรางวัลเมกาจะแตกครับแล้วก็เนี่ยเข้ามาอีก สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะจ๊ะจุ๊บๆมานะครับนะนะครับเราเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนขอไปหนึ่งแสนหนึ่งพันนะครับเนี่ยจบด้วยที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจุดสิบหกสตางค์นะครับ นี่ครับนะจุดสตางค์ให้ด้วยนะครับอ่ะโอเคครับก็ต้องลากันไปแล้วนะครับต้องขออนุญาตนะครับนะกำไรเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอนเงินไปกินชาบูนะครับนะไปเอ่อพามงพาเมียไปกินชาบงชาบูก่อนกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับจะเป็นเกมไหนนะครับค่ายไหนนะครับนะเบ็ดแบบไหนยังไงก็นะครับอยากได้แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับนะเดี๋ยวโจก็จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมารีวิวนะครับเกมที่เพื่อนๆพี่ๆขอมานะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับทุกคนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ